สวัสดียามเย็นครับทุกคน อยู่ในบรรยากาศยามเย็นของวันจันทร์นะครับ บนถนน 33 สุวรรณศรครับ 100 กิโลเมตรนะครับ ข้างหน้าเป็นด่านชายแดนไทยกัมพูชา ปอยเปตประเทศกัมพูชานะครับ กับอรัญญประเทศสระแก้วประเทศไทยครับ เราอยู่บนสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ เมื่อสักครู่ซ้ายมือ เป็นทางรถไฟที่ออกจากสถานีรถไฟกบินทร์บุรีนะครับ ไปทางซ้าย เพื่อที่จะไปสถานีรถไฟสระแก้ว แล้วก็ปลายทางที่ บ้านคลองลึกนะครับ อรัญญประเทศครับ ถ้าทางรถยนต์นะครับ ห่างจากที่นี่ 45 กิโลเมตรนะครับ สระแก้วนะครับ ทางซ้ายทางหลวง 3627 หรือว่าโคราชสายเก่านะครับ นครราชสีมาสายเก่า หรือไปสระแก้วสายเก่านะครับ ส่วนสายใหม่ก็ตรงไปนี่เลยครับ ถนนสุวรรณศร 33 สายหลักนะครับ ผ่ากลางทะเลสาบน้ำจืดหนองปลาแขยง มีป้ายบอกเป็นระยะนะครับ ทั้งระยะทางแล้วก็ชื่อถนนนะครับ กบินทร์บุรีนะครับ สี่แยกสามทหาร 3 กิโลเมตรสระแก้ว 43 อรัญญประเทศ 95 หรือว่าราวๆ 100 กิโลเมตร จากจุดนี้นะครับ ชมวิวทะเลสาบกันนะครับ ทะเลสาบน้ำจืดครับที่มีข่าวอยู่เรื่อยๆในเรื่องของจระเข้แต่ว่าไม่เคยกินคนนะครับ <laughs> บอกเลยว่าไม่ จระเข้ที่นี่ friendly มากนะครับ แม้ว่าชาวบ้านจะพายเรือลงไปหาปลากันตามปกติในลำน้ำก็ตามนะครับ ก็ไม่เห็นมีข่าวว่าจระเข้สวบมือสวบขาแต่อย่างใดนะครับ ยังไม่มีนะครับ แต่ว่ามีตัวจระเข้จริงไหมมีจริง ๆนะครับ ก็มีคนเห็นแล้วก็ออกข่าวบ่อยๆนะครับ จระเข้ที่นี่ friendly มากๆเลย อุทยานกบินทร์เฉลิมราชนะครับ ชื่อเป็นทางการของทะเลสาบหนองปลาแขยง สองฝั่งเป็นทะเลสาบนะครับ นี่ครับนครราชสีมานะครับซ้ายมือถนน304ทางหลวง AH 19นะครับทางหลวงอาเซียนหมายเลข19 AH1 นะครับตรงไปหรือทางหลวงหมายเลข33ครับ ที่นี่ป้ายถี่มากนะครับ <laughs> ไปบางถนนนี่ป้ายชื่อจุดหมายปลายทางหรือระหว่างทางแทบไม่มีแล้วก็ยิ่งป้ายแสดงกิโลเมตรยิ่งไม่มีใหญ่เลยนะครับ ส่วนใหญ่เขียนแต่ชื่อแต่ไม่บอกว่าอีกกี่กิโลเมตรจะถึงตรงนั้นตรงนี้นะครับแต่ที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยป้ายเยอะมากครับ ซ้ายมือเป็นบขส.กบินทร์บุรีนะครับ ขวาก็มีตลาดซ้ายก็มีตลาดครับตลาดเยอะมากที่นี่ ถึงแล้วครับสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรี ข่าวแว่วว่านะครับจนถึงวันที่ 21 มีนาคมนะครับนับจากนี้ไป จะยังอยู่ในบรรยากาศของมรสุมพายุฤดูร้อนนะครับ หมายความว่า ฝนแดดร้อนหนาวปะปนกันไปแบบนี้ จะยังคงอยู่ อย่างน้อยก็ประมาณ10 วัน สิ่งที่ต้องรับมือก็คือปัญหาสุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับทุกคน ซ้ายไปโคราชนะครับขวาไปแปดริ้วไปชายทะเลภาคตะวันออกได้ครับ ตรงไปอีสานนะครับสระแก้วไปกัมพูชา ถ้าหิวข้าวก็แวะครับข้างๆนี่ครับเต็มเลยครับเป็นโต้รุ่งด้วย บรรยากาศยามเย็นวันจันทร์นะครับจันทร์ที่10 มีนาคม จากถนน33สุวรรณศรครับกบินทร์บุรีมุ่งหน้าสระแก้วครับ นำบรรยากาศทั้งเช้าทั้งเย็นมาให้ดูกันนะครับ นี่ครับป้ายบอก ระยะทางมีบ่อยบะมีเยอะมากครับที่นี่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าจะหลงนะครับไม่ต้องห่วงเลย อีกกี่กิโลเมตรถึงสระแก้วอีกกี่กิโลเมตรถึงอรัญญประเทศบอกตลอดครับ ซ้ายขวาหน้าหลังจะไปไหนจะเลี้ยวไหนมีป้ายบอกตลอดครับ หายห่วงเลย ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันครับขอบคุณครับ
Run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night.